โอ้ยยุบหนอโอ้ละหนออุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ยนี่แกจะกวนประสาทฉันไปถึงไหนเหรออุตส่าห์หนีมาปฏิบัติธรรมอยู่ใต้โต๊ะแล้ว
เอ้าว่าไงนะคะคุณพ่อ คุณพ่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยฉันน่ะอยู่ตรงนี้นานแล้วว่าแต่เธอมาเด้าหน้าเด้าหลังอะไรอยู่ตรงนี้งานบ้านไม่รู้จักทำ
ออยก็ทำอยู่นี่ไงคะ ก็คนมันมีดนตรีในหัวใจอะเป็นคนแก่จะไปเข้าใจอะไรคะ
ยุบหนอ พองหนอ อย่ามองหนอ
เอ้าพ่อไปทำบุญมาเหรอครับ
ทำบุญมันพ่อแกดิ
เอ้า แล้วพ่อไม่ใช่พ่อผมเลยไงครับ
เออนั่นแหละ เลิกได้เลิกสนายสะใภ้คนนั้นน่ะพ่อบอกปลื้ม
อ้าวพ่อไม่ปลื้มแต่ผมปลื้มนี่
เออ แล้วทำไมแกไม่แต่งกับหนูแนนเนี่ย
อยู่แน่นี่ คนนั้นน่ะนะ
บาสนี่หนูแนนนี่คู่มั่นของลูก
เฮ้ย พ่อนี่คู่มั่นผมเหรอ
อืม
ทำไมไม่ตรงปกเนี่ย
พอดีแนนนี่แต่งหลายแอปไปหน่อยอะค่ะแต่แนนไม่หลายใจนะคะ
นี่ลูก รับรักน้องเข้าไปเถอะ
แต่งงานกับแนนนะคะพี่บาส
โอ้ยผมแต่งไม่ได้หรอกผมมีเมียแล้ว
มีเมียแล้วนี่ หมายความว่ายังไงอะ
อะไรของคุณเนี่ย คุณจะมาแย่งฉันเก็บขยะเหรอ
แต่งงานกันนะ
ฮะไม่ได้แกจะมาขวาเอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นสะใภ้พ่อไม่ได้พ่อไม่ยอม
ผมได้เสียแล้วครับ ผมได้เสียที่สะพานทางเท้าตรงนั้นนะครับถ้าคุณพ่อไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
แนนนี่ไม่ยอมฉันต่ำมาก อากบต้องแต่งงานกับแนนนี่แทนแล้วแหละ
โอ้ยไม่นะปล่อยอาไปเถอะอาแก่แล้ว
ไม่รู้แหละแนนให้เวลาอากบสี่เดือนแนนจะยกขันหมากมาขออากบคอยดู
เฮ้ย
พอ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  รู้ก่อนรู้ก่อน
ให้พวกคุณดมขยะไหม ที่รัก วันนี้จะพาเขาไปเก็บขยะที่เขตไหนดีคะ
เธอมาก็ดีแล้วเรื่องจะได้จบสักที
อย่านะพ่ออย่าทำร้ายความรู้สึกออยนะผมร้องขอ
ขอร้อง ทำร้ายอะไรอะคะ อ๋อ หรือว่าวันนี้ที่รักไม่ว่างพาเขาไป ได้ งั้นไม่เป็นไร เขาไปเก็บเองก็ได้
เปล่าฉันอยากจะบอกว่าเลิกกับบาสเถอะนะฉันขอ
ทำไมล่ะครับพ่อ ความรักของเราสองคนไปกันไม่รอดหรือยังไง
เบิ้ง เบิ้ง พ่อเจอในห้องแกแกเป็นใช่ไหม
เป็น เป็นอะไรครับพ่อ
โอ๊ยก็เป็นเหมือนพ่อไงเราสองคนพ่อลูกก็เป็นเหมือนในมาตาลดาไงพ่อไม่อยากให้ออยมาจมปัก
ออยรู้เรื่องมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะพ่อ มันเป็นแผนของออยกับบาสเอง
ใช่ค่ะบาสซี่อ่ะไม่อยากแต่งงานกับแนนนี่หรอกแต่หนูรู้นะว่าคุณพ่ออยากให้หนูแต่งงานกับแนนนี่เพราะอะไรเพราะไอ้แนนนี่พาหนูไปทำสวยใช่ไหมล่ะ
ใช่พ่อกบกี้ ก็เลยบังคับบัสซี่พ่อกบกี้ขอโทษนะ
อืมไม่ต้องขอโทษหนูหรอกหนูดีใจด้วยซ้ำที่คุณพ่อเนี่ยเหมือนหนู
คุณพ่อคะ เป็นอะไรไม่สำคัญเท่าเป็นคนดีหรอกนะคะ
พ่อขอบใจมากนะหนูออยไปถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราไปช่วยเก็บขยะลดโลกร้อนกัน
ไปค่ะ
ไปค่ะ ไปไป ไป
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ